โรงแรมรอยัลการ์เด้นตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง มันเคยเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวที่ได้รับความนิยมเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างขึ้น โรงแรมแห่งนี้ก็เริ่มเสื่อมโทรมลงโดยเฉพาะ ห้องหมายเลข 404 ที่ถูกปิดตายมานานหลายปีไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปพัก เจ้าของโรงแรมเองก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงห้องนี้และพนักงานทุกคนได้รับคำสั่งให้ข้ามหมายเลขนี้ไปเวลาจัดห้องให้แขก กวินเดินทางมาถึงโรงแรมรอยัลการ์เด้นในคืนหนึ่ง เขาเหนื่อยล้าจากการเดินทางและเพียงต้องการหาที่พักเพื่อพักผ่อนสักคืน เมื่อไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับดูมีท่าทีแปลกๆ เมื่อมองชื่อห้องที่ปรากฏบนกุญแจ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร และส่งกุญแจให้กวินด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยห้องของคุณหมายเลข 404 ครับ พนักงานพูดเบาๆ พร้อมเหลือบมองไปทางหลังเคาน์เตอร์ ราวกับหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เมื่อกวินขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้น 4 เขาสังเกตว่าหมายเลขห้อง 404 ถูกติดทับด้วยป้ายไม้เก่าๆ เหมือนไม่มีใครเข้าพักมานาน เขารู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนัก เขาเสียบกุญแจและเปิดประตูเข้าไปภายในห้อง 404 มีบรรยากาศที่เย็นผิดปกติเฟอร์นิเจอร์ดูเก่าและมีฝุ่นจับราวกับไม่มีใครใช้มานานหลายปี ผนังมีคราบน้ำที่เป็นร่องรอยของกาลเวลา แต่สิ่งที่ทำให้กวินรู้สึกไม่สบายใจที่สุด คือกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ปลายเตียง มันสะท้อนเงาของเขาอย่างชัดเจน หรืออาจจะสะท้อนมากกว่านั้น เวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึกขณะที่กวินกำลังเคลิ้มหลับเขาได้ยินเสียงเคาะประตูแผ่วเบา ก๊อก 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 เขาขมวดคิ้วลุกขึ้นไปดูผ่านตาแมว แต่กลับไม่เห็นใครอยู่ข้างนอกทันทีที่เขาหันหลังกลับไปที่เตียง เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิมก๊อก ก๊อก ก๊อก หัวใจของกวินเต้นแรงเขาตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู แต่ทางเดินนอกห้องกลับเงียบสนิท ไม่มีวี่แววของใครเลยเมื่อเขาปิดประตูกลับต้องตกใจ เมื่อพบว่ากระจกปลายเตียงสะท้อนภาพของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขา เธอมีใบหน้าซีดเซียวดวงตาดำสนิท และสวมชุดสีขาวที่เปื้อนคราบเลือด ทันใดนั้นกระจกก็แตกออกเป็นเสียงๆและเสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วห้อง กวินพยายามจะวิ่งหนี แต่ประตูกลับล็อกแน่น เขาได้แต่ทุบประตูและตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยินในขณะที่กวินตื่นตระหนก วิญญาณของหญิงสาวค่อยๆคลานเข้ามาใกล้เขา และภาพในหัวของเขาก็พลันเต็มไปด้วยภาพเหตุการณ์ในอดีต เมื่อหลายสิบปีก่อน ห้องนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ ลิน เข้ามาพักเธอถูกแฟนหนุ่มล่อลวงมาฆ่าทิ้งที่นี่ หลังจากนั้นไม่มีใครสามารถเข้าพักในห้องนี้ได้ โดยไม่พบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ บางคนเห็นเงาเคลื่อนไหวในกระจกและบางคอนอ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโรงแรม พยายามปิดบังเรื่องนี้ด้วยการล็อกห้อง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้กวินได้รับกุญแจของห้องนี้มาโดยไม่ตั้งใจ กวินรวบรวมสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีสัญญาณขณะที่วิญญาณของลินกำลังคลานเข้ามาใกล้เขา กระจกทุกบานในห้องก็แตกออกพร้อมกัน แรงสั่นสะเทือนทำให้ไฟในห้องกระพริบไม่เป็นจังหวะ ด้วยความกลัวสุดขีดกวินตัดสินใจวิ่งพุ่งเข้าชนประตูอย่างแรง จนในที่สุดมันก็เปิดออกเขากระโจนออกไปในทางเดิน โดยไม่หันกลับไปมอง วิ่งไปยังลิฟต์กดปุ่มรัวๆแต่ลิฟต์ไม่มาเขาตัดสินใจวิ่งลงบันไดแทน และเมื่อถึงล็อบบี้เขาก็พุ่งออกจากโรงแรม โดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง เช้าวันรุ่งขึ้นกวินรีบเดินทางออกจากเมือง โดยไม่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับใคร แต่เมื่อเขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อดูเวลา เขากลับพบว่าในแกลเลอรี่ของเขามีรูปถ่ายหลายใบ เป็นภาพของเขาที่นั่งอยู่บนเตียงในห้อง 404 และในทุกภาพ มีหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังเขา โรงแรมรอยัลการ์เด้นยังคงเปิดให้บริการต่อไป และห้องหมายเลข 404 ก็ยังคงถูกปิดตาย แต่ทุกๆปีในคืนที่ลินถูกฆาตกรรม ใครก็ตามที่เผลอเปิดประตูห้อง 404 อาจไม่ได้โชคดีเหมือนกวิน